พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 7 เล่ห์เหลี่ยมมารยาของหญิงโสเภณี ลูกเอ๋ย จงรักษาถ้อยคำของข้า จงสะสมบัญญัติของข้าไว้กับเจ้า จงรักษาบัญญัติของข้าและมีชีวิตอยู่ จงรักษาคำสอนของข้าอย่างกับแก้วตาของเจ้า จงพันมันไว้ที่นิ้วมือของเจ้า จงเขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้า จงพูดกับปัญญาว่า เธอเป็นพี่สาวของฉัน และจงเรียกความรอบรู้ว่าญาติสนิท เพื่อสองสิ่งนี้จะปกป้องเจ้าไว้จากหญิงแพศยา จากหญิงสำส่อนที่พูดจาพะเน้าพะนอ เพราะที่หน้าต่างบ้านของข้า ข้าได้มองออกไปตามบานเกล็ด ข้าเห็นหนุ่มคนหนึ่งท่ามกลางคนรู้น้อย ข้าพิเคราะห์ดูเขาท่ามกลางคนหนุ่ม เขาไม่มีสามัญสำนึก เขากำลังผ่านไปตามถนนใกล้หัวมุมไปบ้านของนาง เขาเดินทางไปบ้านของนาง ในเวลาโพล้เพล้ ในเวลาเย็น ในตอนกลางคืนและในความมืด และดูสิ หญิงคนหนึ่งมาพบเขา แต่งตัวอย่างโสเภณี และมีหัวใจเจ้าเล่ห์ นางจัดจ้านและหัวรั้น เท้าของนางไม่อยู่กับบ้าน ประเดี๋ยวอยู่ถนน ประเดี๋ยวอยู่ที่ลานเมือง และนางหมอบคอยอยู่ทุกหัวมุม นางฉวยเขาได้และจูบเขา นางพูดกับเขาอย่างหน้าไม่อายว่า ฉันต้องถวายเครื่องสันติบูชา และวันนี้ฉันได้ถวายแก้บนแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงออกมาหาเธอ เสาะหาเธออย่างตั้งใจ และฉันพบเธอแล้ว ฉันได้คลุมเตียงของฉันด้วยผ้าคลุม เป็นผ้าลินินสีจากอียิปต์ ฉันทำที่นอนของฉันให้หอมด้วยมดยอบ กฤษณาและอบเชย มาเถอะ ให้เรามาอิ่มด้วยความรักจนรุ่งเช้า ให้เราสำเริงสำราญกันด้วยความรัก เพราะสามีของฉันไม่อยู่บ้าน เขาไปทางไกล เขาพกเงินไปถุงหนึ่ง พอวันเพ็ญเขาจึงจะกลับมา นางหว่านล้อมเขาด้วยคำเชิญชวนมากมาย นางชักจูงเขาด้วยคำพูดพะเน้าพะนอ เขาก็ติดตามนางไปทันที อย่างวัวตัวผู้ไปสู่การฆ่า หรืออย่างกวางเข้าไปติดกับดัก จนลูกธนูปักลึกถึงตับของมัน อย่างนกรนเข้าไปหาบ่วง เขาไม่รู้ว่านี่มีค่าถึงชีวิต ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้จงฟังข้า และจงใส่ใจถ้อยคำจากปากของข้า อย่าให้ใจของเจ้าหันไปตามทางของนาง อย่าหลงอยู่ในวิถีของนาง เพราะนางได้ฟัดเหยื่อลงเสียเป็นอันมาก คนที่นางฆ่านั้นก็มากมายนับไม่ถ้วน บ้านของนางเป็นทางไปสู่แดนคนตาย ลงไปถึงห้องแห่งความตาย